สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายวันนำดอกไม้สวยๆดอกว่านสวยๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ ฝนตกเช้าๆปล่อยๆ
มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ
ถ่ายภาพดอกไม้รอบๆบ้านมาดู
ช่วงนี้ฝนตกนะคะแต่ไม่แรงพอ
ฝนตก
ดอกไม้ได้น้ำฝนก็
ต้น
ชูช่อออกมาสวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็ดอกแก้วนะคะ เป็นตลอดเลยค่ะ เป็นตลอดปี เพราะว่าถ้าเขาได้น้ำบ่อยๆ ได้ตลอดนี้เขาก็จะ ออกดอกตลอดปีเลยค่ะ กลิ่นก็หอมนะคะ ดอกแก้วนี้กลิ่นก็หอมมาก ตอนเช้าๆเดินออกมานี่จะกลิ่นหอมโชยเลยค่ะ แต่เวลา เขาบานแล้วนะคะ จะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ประมาณวันสองวันเขาก็จะเหี่ยวแล้วนะคะ แต่ก็จะออกดอกบ่อย พอเหี่ยวแล้วก็เริ่มดอกขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้กลิ่นหอมดอกก็สวยงามนะคะ ถ้าบ้านไหนยังไม่ปลูกเพื่อนๆไหนยังไม่ปลูกนี่ก็น่าสนใจนะคะ อันนี้ดอกแก้ว สวยงามสีขาวบริสุทธิ์ ยายวันพามาชมดอกไม้บริเวณบ้านนะคะ วันนี้ สบายสบายในวันที่ฝนตกเช้าๆ อากาศดีๆค่ะ อากาศไม่ร้อนไม่เย็นมากนะคะ พอได้น้ำฝนแล้วดอกไม้ก็เริ่ม แตกดอกออกผลออกมานะคะ ต้นใหญ่สวยงามมากค่ะ ทั้งหอมทั้งสวย เชิญเพื่อนๆมาชมนะคะ อันนี้เขาเรียกดอกแก้วค่ะ ดอกแก้วหอม อันนี้ก็จะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นว่านแสงอาทิตย์นะคะ ที่เขาเรียกกันไม่รู้ทางไหนเรียกยังไงนะคะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะ ดอกวาดแสงอาทิตย์ ค่ะ อันนี้ก็จะใบทองใบเงินนะคะ เป็นว่านอีกชนิดหนึ่ง อีกบางคนก็บอกว่ารวยล้นฟ้า แล้วแต่ตรงไหนเขาเรียกไม่รู้จริงๆชื่อว่านอะไรนะคะ แต่ใบสวยงามมากเลย เอามาขยายพันธุ์ค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ